ถามว่าบางครั้งท่าเต้นบางท่ามุกบางมุกเล่นไปอายไหมอายมากแต่ก็ต้องทำเอาละครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวมึงถามคนอื่นมึงถามไหมที่มึงแต่งให้กูกูอายไหมเนี่ย
พ่อเดี๋ยวเราไปล้างออกเดี๋ยวเราไปล้างออกเดี๋ยวผมล้างให้ เอาละครับผม
มึงทำเหมือนใครรู้ไหม เหมือนมึงทำมากูแกมมี่เลยเนี่ยมึงกล้าทำไหมล่ะเนี่ยมึงกล้าแต่งให้กูแกมมี่แบบนี้ไหม หน้ามึน
พ่อใจเย็นพ่อใจเย็นเหนื่อย
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับผมวันเสาร์หกโมงเย็นนะครับผมฝากลูกพี่ลูกน้องด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้รักมากๆขอบคุณเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวเราจะไม่มีอะไรเราจะไม่มีอะไรส่งท้ายให้เขาเหรอ
bye bye
อะไร
อ้าว
bye bye bye
มีอะไรส่งท้ายด้วยเหรอ
อ้าว
bye
อ้าวอยากทำแล้วทำเดี๋ยวทำให้มา
เอาอะไรส่งท้ายให้นะคะอ้าวห้าสี่
오 빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭐 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby.